เฮ้ยนาย นายดูนี่สิ เพจเนี้ย PS5 ที่นายอยากได้อะ มันราคาแค่40,000 บาทเองนะแต่เป็นเครื่องหิ้วจากญี่ปุ่นแต่ร้านอื่นเขาขายตั้ง50,000แต่ก็แพงอยู่ดีอะจะเอาอยู่เหรอ
เอาดิวะของมันต้องมี
โอเคงั้นเดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้นะ
เฮ้ยส่งมาเลยเพื่อน
ได้ได้
ฮัลโหลครับใช่ เจ้าของเพจต้มตุ๋นเกมมิ่งไหมครับ
ใช่ครับ
ดีผมเห็นพี่ขายราคาต่ำกว่าท้องตลาดเลยอยากจะขอทราบรายละเอียดหน่อยครับ
ตอนนี้ผมซื้อกับบริษัทโดยตรง และเป็นตัวแทนจากบริษัทเครื่องจากต่างประเทศได้10เครื่องในราคาถูกกว่า ท้องตลาดทั่วไป ก็เลยแวะมาเปิดเพจขาย หาคนสนใจซื้อและมีจำนวนจำกัด คุณสนใจไหมครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเครื่อง35,000ครับ แต่ต้องโอนมาอีก5,000ผมจะได้เคลียร์ภาษีให้รวมยอดทั้งสิ้น จากราคาจริง50,000คุณสนใจรับสักเครื่องไหมครับ
เอาหนึ่งเครื่องครับแล้วผมต้องจ่ายค่ามัดจำไหมครับหรือว่าจ่ายเต็ม
อ๋อ จ่ายเต็มครับ ซึ่งผมจะกลับไทยในอีก1อาทิตย์ให้มารับได้ที่ลานจอดรถสนามบินเลยครับ โดยจะต้องโอนเข้าบัญชีผมนะครับ โอนเข้าบัญชีผมเลย 1000104444 ไทยพาณิชย์ แล้วแจ้งสลิปผ่าน inbox เพจได้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะทำการโอนเดี๋ยวนี้นะครับ
เฮ้ยไอ้ที่ส่งไปน่ะกูหลอก
ใช่แม่งเสียงดังยิ่หาย
นี้ร้านเหล้าร้านเหล้า
ดังทุกวันจากระเบียง
จับมือจับมือจับมือ
ไม่รู้เป็นไรกัน
จับ
ดูดิ
มีอะไรครับ
เบาๆหน่อย
ครับครับ
2 hours later. 6 hours later.
ปิดแล้วนะครับลานจอดรถ
อ๋อ
ทำไมเพจมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ถือตัวแหละเอาได้ดีวะ โทรหาหมูกัน
โทรมาทำไมวะ เออฮัลโหลว่าไง
เฮ้ย เพื่อน เราโดนโกงแล้วว่ะ เออ เพจที่มึงแนะนำมาแหละ
มึงโดนโกงเหรออ๋อเพจที่กูส่งให้เหรอ
ไปได้เนี่ย
ทำไมมึงไม่เช็คดีๆวะ
เอาไงดีวะ
มึงก็ชัวร์แทบขายเลย บอกมึงเอ้ย มึงก็เบิ่งก่อนตีรีวิวนะ
ไงดีวะ เนี่ย
เออ
กูหมดเงินแล้วกูบอกแม่กูไงวะเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปสอนอไหม มึงเข้ามารับกูด้วยกูไม่มีรถโอเคเจอกัน
โอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าโอเคโอเคไม่ต้องคิดมากเพื่อน
ที่สอนอ เออโอเคเจอกันเพื่อน
ได้ได้ได้ โอเคแค่นี้แหละ เบิร์ด กูต้องใช้ถุงเท้าอีกกูอีกใช่ไหมเนี่ย
พัทลุงว00
สวัสดีครับ
ครับ
มาแจ้งความนะครับพอดีเพื่อนผมโดนโกงสั่งของออนไลน์แล้วโดนโกงมาครับ
ขอทราบหลักฐานการโอนแล้วก็ขอทราบเป็นสถานที่หรือเวลาเกิดเหตุและขอ หลักฐานที่จะนำไปชี้ตัวคนร้ายด้วยครับ
ครับนี่ครับคุณตำรวจ
ก็จะมีสลิปการโอนเงินแล้วก็หลักฐานการคุยกันนะฮะ
นี่ ตำรวจต้องจับให้ได้นะครับ ผมต้องการตัวมากครับตอนนี้
หลักฐานที่นำมานะครับทางเราจะให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีขั้นต่อไป จากที่ผมตรวจสอบหลักฐานสามารถที่จะระบุตัวคนร้ายได้ไม่ยากเลยครับ
ครับ
แต่ว่าถ้า ได้ อะไรเพิ่มเติมผมจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะครับและจะนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
จากกรณีคดีดังกล่าวนะครับก็จะมีความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 โดยมีหลักที่ว่า ผู้ใดทุจริต หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความนั้นเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งและโดยการหลอกลวงลางว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 ทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ์ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และก็จะมีความผิดของพรบคอมพิวเตอร์ปี 2506 ซึ่งโดยรวมเป็นการก่ออาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนื่องจากมุ่งเอาทรัพย์สินเป็นสำคัญ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการใจดีตามกระแสนะคะ พบกับดิฉันใจดีสดใส วันนี้ดิฉันใจดีสดใสสัมภาษณ์ผู้เสียหายนอกพื้นที่นะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงคุณเอนามสมมุติค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ ค่ะ ไม่ทราบว่าสามารถเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมคะ
อ๋อ
ให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับก็ เริ่มแรกก็ผมก็นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ได้ เปิดเฟซแล้วก็แนะนำเพจนี้เพจหนึ่งมาครับว่ามีการขาย PS5 ที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดแล้วผมก็ได้สนใจก็เลย ทัก inbox ไปทางเพจนะครับก็ถามเขาว่ายังมีอยู่ไหมครับว่ามีเครื่องยังเหลือไหมว่าคือว่าจะสนใจที่จะซื้อ แล้วก็แอดมินก็ได้ตอบมาว่า มีอยู่ครับแล้วก็แนะนำตัวว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัทของต่างประเทศครับว่าได้รับเครื่องมา10จำนวน10เครื่องแล้วก็จะมาขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดครับ ผมเลยสนใจก็ได้ถามเขาว่าสามารถโอนเงินได้เลยไหมก็ เลยได้เขาก็เลยส่งเลขบัญชีมาก็ได้โอนผ่านแอปไปให้เขาแล้วก็นัดวันรับของกันครับที่สนาม บินในลานจอดรถของสนามบินนะครับ แล้วก็ผมก็ได้รออยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจน สนามบินปิดแล้วก็ลานจอดรถของสนามบินก็ได้ปิด ก็ไม่เห็นมีใครมาผมถึงรู้แล้วว่าผมโดนโกงครับ
ค่ะพอคุณเอทราบว่าตัวเองโดนโกงนะคะแล้วทำยังไงต่อคะ
ก็ได้ปรึกษาเพื่อนครับว่าจะเอายังไงดีก็เลยเพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ไปรีบไป แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเป็นแจ้งความร้องทุกข์ไปก่อน
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้ผู้ร้ายถูกจับกุมตัวหรือยังคะ
อ๋อตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวผู้ร้ายไปแล้วครับ
พอจะทราบไหมคะว่าผู้ร้ายเป็นใครแล้วก็อยู่ที่ไหน
เฮ้ยเพื่อนไอ้ที่ส่งไปน่ะกูหลอกมันได้แล้ว
อีหลีบ่เพื่อน
เย็นนี้ร้านเหล้าร้านเหล้าจับมือดักหรือช่าง
ช้างสิ
จับไปสิงห์หรือช้าง
เบียร์ช้างเพื่อน
จัดไป
ขอแบบ เบิ่มเบิ่ม
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ได้เพื่อน ลุยไปอย่าพูดมากไปอย่าพูดมาก
เฮ้ยเพื่อนไอ้ที่ส่งไปน่ะกูหลอกมันได้แล้ว
ใส่แม่งเสียงดังยิ่งหาย
ร้านเหล้า
ดังทุกวันดังกับเบียร์ ไม่รู้เป็นไรกัน
จับ
ดูดิ
เบียร์ช้างเพื่อน ขอแบบ เบิ่มเบิ่ม
เดี๋ยวจัดให้ มีอะไรครับ
เบาๆหน่อย
ครับครับ
อ๋อเป็นคนนักศึกษาข้างห้องผมเอง
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างต้นของคุณเอนะคะ บางครั้งผู้ร้ายนะคะก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ เกินกว่าที่คาดการไว้ค่ะทำให้เห็นว่าการก่ออาชญากรรมนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งกรณีดังกล่าวนะคะ ก็ถือเป็นการก่ออาชญากรรมทางเศรษฐกิจประเภทหนึ่งนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าการฉ้อโกงขายของทางออนไลน์นั้น เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจในรูปแบบออนไลน์ประเภทหนึ่ง นับว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจต่อผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก ที่มีรูปแบบการกระทำความผิดที่มีความซับซ้อนมากขึ้นตามพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในส่วนรูปแบบการฉ้อโกงออนไลน์มีดังนี้ 1. ชำระเงินแล้วไม่ส่งของ 2. ชำระเงินแล้วส่งสินค้าไม่ตรงกับที่สั่งซื้อ 3. ชำระเงินแล้วสินค้าส่งมาไม่ครบจำนวน 4. นำรูปคนอื่นมาตัดต่อแล้วบอกว่าสินค้าเป็นของตน ซึ่งเมื่อเกิดปัญหาการหลอกขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ขึ้น จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอย่างไรนั้น ดิฉันมีข้อแนะนำ 3 ขั้นตอนการดำเนินคดีดังนี้ค่ะ 1. ขั้นตอนการเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆ เช่น หลักฐานการโฆษณาทางระบบคอมพิวเตอร์ หลักฐานการสนทนา หรือคุยผ่านแชทกับผู้หลอกลวง รวมถึงภาพหน้าจอการสนทนาดังกล่าว เลขบัญชีธนาคารที่โอนไป หลักฐานการโอนเงิน และพิมพ์หลักฐานเหล่านั้นออกมาเก็บเอาไว้ 2. นำหลักฐานต่างๆ ไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีต่อสถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ และสามารถร้องทุกข์ไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท ได้เช่นกัน ในขณะแจ้งความร้องทุกข์นั้น ผู้เสียหายอาจขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารของผู้หลอกลวง และนำใบแจ้งความพร้อมหลักฐานการโอนเงินไปยื่นต่อธนาคาร เพื่อทำการอายัดบัญชีนั้น และ 3. ให้ผู้เสียหายติดตามคดีอย่างต่อเนื่อง และให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอให้ติดตามคดีจนกว่าจะสิ้นสุด ส่วนวิธีการป้องกันการถูกหลอกขายสินค้าออนไลน์นั้น ดิฉันก็มีข้อแนะนำวิธีการป้องกันดังนี้ค่ะ 1. ขอรหัสประจำตัวประชาชน เพราะรหัสประจำตัวประชาชนเป็นหลักฐานยืนยันตัวบุคคลได้ 2. ขอเลขที่บัญชีธนาคาร เพราะหมายเลขบัญชีธนาคารเป็นข้อมูลที่สำคัญในการทำธุรกรรมออนไลน์ 3. ขอชื่อผู้ขายพร้อมชื่อเจ้าของบัญชีก่อนโอนเงิน และ 4. ระมัดระวังการร้องขอหรือการชำระเงินอย่างเร่งด่วน ผู้ซื้อควรตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ จนกว่าจะแน่ใจ อย่ารีบร้อนชำระเงินค่าสินค้าเป็นอันเด็ดขาด 5. สามารถเข้าเว็บไซต์ blacklistseller.com เพื่อเช็คว่าบุคคลที่คุณกำลังทำการซื้อขายนั้นมีประวัติการโกงหรือไม่
ค่ะ ดิฉัน ใจดีสดใส พิธีกรรายการ ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ